เคยสงสัยกันไหมครับว่า พอมีอาชญากรรมที่มันทั้งร้ายแรงแล้วก็ซับซ้อนมากๆ อย่างการค้ามนุษย์เนี่ย จนกฎหมายปกติเอาไม่อยู่แล้ว รัฐจะต้องทำยังไง วันนี้เราจะมาไขคำตอบนั้นกันครับ ด้วยการเจาะลึกเข้าไปในห้องเครื่องของกฎหมายพิเศษ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสงครามครั้งนี้โดยเฉพาะเลย แล้วนี่ก็ไม่ใช่คำพูดลอยๆนะครับ แต่มันคือคำประกาศจากภาครัฐเอง ที่ถูกเขียนเอาไว้ในตัวกฎหมายเลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นชัดๆ เลยว่าปัญหานี้มันร้ายแรงถึงขั้นสั่นคลอนความมั่นคงของประเทศได้เลย จนต้องมีอาวุธทางกฎหมายชิ้นพิเศษขึ้นมาจัดการโดยตรง และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นตอของปัญหา ไปดูเครื่องมือพิเศษที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ แล้วก็ไปดูกระบวนการที่เขาว่ากันว่ารวดเร็วมากการเยียวยาผู้เสียหาย และปิดท้ายด้วยบทลงโทษที่เด็ดขาดชนิดที่ว่าปิดทุกช่องทางหนีเลยทีเดียว โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมคดีค้ามนุษย์ถึงต้องมีกระบวนการที่แตกต่างจากคดีอาญาทั่ว ๆ ไป อะไรคือความท้าทายเฉพาะตัวของอาชญากรรมประเภทนี้กันแน่ คือสิ่งที่ทำให้กฎหมายนี้มันพิเศษเนี่ยอยู่ที่มุมมองเลยครับ เขาไม่ได้มองว่าการค้ามนุษย์เป็นแค่คดีที่เกิดกับคนคนเดียว แต่มองว่ามันคือไวรัสที่ลุกลามไปทั่วเลย ทั้งเรื่องความมั่นคง เศรษฐกิจ ไปจนถึงชื่อเสียงของประเทศในเวทีโลกเลยล่ะครับ และเมื่อเจอกับปัญหาใหญ่เบอร์นี้ นี่คือคำตอบครับ พรบวิธีพิจารณาคดีค้ามนุษย์ ซึ่งขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่กฎหมายธรรมดานะครับ แต่มันคือชุดเครื่องมือพิเศษ หรือจะเรียกว่าเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อสงครามนี้โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ กฎหมายนี้เขาเริ่มต้นด้วยการขีดเส้นให้ชัดๆเลยครับว่าคดีค้ามนุษย์เนี่ยมันคืออะไร ที่สำคัญมากเลยนะ คือต่อให้มีข้อหาอื่นพ่วงมาด้วย อย่างเช่นทำร้ายร่างกาย คดีก็จะถูกดึงเข้ามาในกระบวนการพิเศษนี้ทั้งหมด นี่เป็นการป้องกันไม่ให้คนร้ายใช้ข้อหาเล็กๆ น้อยๆ มาเป็นช่องทางหลบเลี่ยงกระบวนการที่เข้มข้นนี้ได้นั่นเอง แต่ในทางกลับกันนะครับ กฎหมายนี้ก็ฉลาดพอที่จะไม่ไปก้าวก่ายงานของศาลที่เขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอยู่แล้ว อย่างถ้าคดีมันไปเกี่ยวกับเรื่องทุจริต หรือเป็นเรื่องของเยาวชน ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลนั้นๆไป อันนี้มันโชว์ให้เห็นเลยว่ากฎหมายนี้ถูกสร้างขึ้นมาแบบ laser focus คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ไม่สเปะสปะเลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของการเจาะลึกครั้งนี้กันแล้ว นั่นก็คือวิธีการที่ทำให้กฎหมายนี้มันแตกต่างและมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็คือกระบวนการพิจารณาคดีที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า เครือข่ายค้ามนุษย์เนี่ยมันเหมือนใยแมงมุมที่มองไม่เห็น การจะทลายมันให้สิ้นซากได้ เจ้าหน้าที่ต้องมีเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ เพื่อแกะรอย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกดิจิตอลเพื่อที่จะสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง คำถามสำคัญก็คือ ในโลกที่ทุกอย่างเป็นดิจิทัลแบบนี้ เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูข้อมูลการสื่อสารของคนอื่น เพื่อแกะรอยเครือข่ายได้แค่ไหนกัน แล้วเส้นแบ่งระหว่างการล่าอาชญากรกับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ คำตอบมันซ่อนอยู่ในตัวเลขนี้นี่แหละครับ เก้าสิบ วัน นี่ไม่ใช่การให้อำนาจแบบไร้ขีดจำกัดนะครับ แต่มันเหมือนกับเป็นการเช่าอำนาจจากศาลทีละ เก้าสิบ วันเท่านั้น พอครบกำหนดก็ต้องกลับไปขอใหม่ ซึ่งนี่คือกลไกการถ่วงดุลที่ฉลาดมาก เพื่อให้แน่ใจว่าอำนาจพิเศษนี้จะไม่ถูกใช้เกินขอบเขต ทีนี้เรามาดูที่กระบวนการในชั้นศาลกันบ้าง ซึ่งจะมีเสาหลักที่สำคัญอยู่ สาม อย่าง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความรวดเร็วและประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะเลยครับ กลไกแรกคือการเปลี่ยนบทบาทของศาลไปเลยครับ จากเดิมที่ศาลเป็นเหมือนกรรมการ คอยดูสองฝั่งสู้กัน ในคดีค้ามนุษย์ศาลจะกลายเป็นเหมือนนักสืบที่ลงมาลุยหาความจริงเองเลย สามารถเรียกพยานหรือหาหลักฐานมาเพิ่มเองได้ นี่คือการพลิกโฉมบทบาทเพื่อให้แน่ใจว่าความจริงจะต้องถูกเปิดเผยออกมาให้ได้มากที่สุด กลไกที่ สอง คือการแก้เกมพวกที่ชอบประวิงเวลาครับ กฎหมายบังคับเลยว่าต้องพิจารณาคดีต่อเนื่องทุกวันจนกว่าจะจบ ห้ามทิ้งช่วงนานๆ นี่คือการตัดไฟแต่ต้นลมเลย ไม่ปล่อยให้จำเลยใช้แท็กติกยื้อคดีจนพยานหวาดกลัวหรือหลักฐานมันเลือนหายไปกับกาลเวลานั่นเอง ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองไปที่ผู้เสียหายกันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การลงโทษคนผิดอย่างเดียว แต่ยังให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ที่ตกเป็นเหยื่อด้วย แน่นอนครับ สิทธิพื้นฐานที่สุดที่ผู้เสียหายจะได้รับก็คือ ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งก็คือเงินชดเชยสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่ที่มันพีคกว่านั้นคือ กฎหมายนี้ไปไกลกว่านั้นอีกครับ โดยเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าค่าเสียหายเชิงลงโทษเข้ามาด้วย อันนี้ไม่ใช่เงินชดเชยธรรมดานะครับ แต่มันคือเหมือนค่าปรับที่จำเลยต้องจ่ายเพิ่ม เพื่อลงโทษให้สาสมกับความโหดร้ายที่ได้ทำลงไป และนี่ก็เหมือนกับเป็นใบแจ้งหนี้ของความโหดร้ายเลยครับ พฤติกรรมอย่างการทารุณกรรม กักขังหน่วงเหนี่ยว หรือการกระทำอะไรก็ตามที่มันไร้มนุษยธรรมมากๆเนี่ย ล้วนเป็นเหตุให้ศาลสั่งจ่ายค่าเสียหายเชิงลงโทษนี้ได้เลย เป็นการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนมากๆว่าสังคมของเราจะไม่ทนต่อพฤติกรรมแบบนี้เด็ดขาด มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ กฎหมายนี้ยังได้จัดการกับปัญหาคลาสสิกของกระบวนการยุติธรรมด้วย นั่นก็คือการที่ผู้ต้องหาหรือจำเลย หลบหนีคดีนั่นเอง และนี่คือไพ่ไม้ตายของกฎหมายนี้เลยครับ ลองนึกภาพว่าอายุความมันเหมือนนาฬิกาทรายที่กำลังนับถอยหลังใช่ไหมครับ แต่สำหรับคดีค้ามนุษย์ ทันทีที่ผู้ต้องหาหนี ปึ้ง นาฬิกาทรายนั้นจะหยุดลงทันที ไม่ว่าจะหนีไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี นาฬิกาจะไม่เดินต่อจนกว่าจะจับตัวกลับมาได้ พูดง่ายๆ ก็คือเกมนี้ไม่มีการหมดเวลาเพราะการหลบหนีอีกต่อไปแล้วครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ระบบยุติธรรมพิเศษสำหรับคดีค้ามนุษย์ของไทยเนี่ยมีหัวใจสำคัญอยู่ สาม อย่าง คือรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ความยุติธรรมมันล่าช้า เด็ดขาดเพื่อปิดช่องโหว่ในการหลบหนีและลงโทษให้สาสม และสุดท้ายคือการเยียวยาเพื่อให้ความสำคัญกับผู้เสียหายเป็นศูนย์กลางนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากเลยครับว่า โมเดลที่มันทั้งเร็ว ทั้งแรง และใส่ใจผู้เสียหายขนาดนี้ มันดีพอที่จะเป็นต้นแบบสำหรับคดีร้ายแรงอื่น ๆ ด้วยหรือไม่ นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่สังคมเราต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ